กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
วันนี้เป็นหน้าที่ของมวยไทยพลังใหม่โดยคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับพุธที่สิบธันวาคมหกแปดติดสังเวียนกับเอกชุมพรครับขออนุญาตฝากตามนี้นะครับมวยชอบไว้ให้พี่ๆทุกท่านได้พิจารณาครับคู่แรกคู่เปิดหัวเลิศสิงห์ ทออ่างทองศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับหรือว่าดาวเหนืออวันเชิดอขำอิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นนักชกจากกรมราชทัณฑ์ที่จังหวัดอ่างทอง ก็ประเภทฝีมือครบเครื่อง เลิศสิงห์มีชนะริคาโดลูกสวนหนึ่งตุลาหกแปดราชดำเนินชนะโอปอฮอนเนอร์มวยไทยห้าพฤศจิกาหกแปดราชดำเนิน ส่วนน้ำเงินซุปเปอร์บาสวันของโอมหรือว่าซุปเปอร์จ๊าบก๋วยบางคอแหลมชอสามพี่น้องนครเมืองเดชหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง นะครับนี่ก็มวยซ้ายครับเตะซ้ายอาวุธหนักแรงทุกลูกเก๋าเกมกระดูกดี ซุปเปอร์บาสมีพลิกชนะคะแนนเอ่อนักพลิกชนะน็อกยกสี่โอปอฮอนเนอร์มวยไทยชนะเหงียนทันดักเวียดนามยี่สิบเก้าตุลาหกแปดครั้งสุดท้ายชกไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินคู่นี้ผมชอบไปที่เลิศสิงห์ นะครับชอบไปที่เลิศสิงห์ต้นๆอาจจะรับแข้งซ้ายเข้าไปก่อนจังหวะเป็นรองแต่ว่าพอยืดเยื้อไปแล้วเนี่ย ลูกเบียดปลายลูกเข่าในผมว่าเลิศสิงห์จะดีกว่านะครับบทเบียดไปเรื่อยติดตัวไปเรื่อยเข่าใน แรงปลายคู่นี้ออกไปที่เลิศสิงห์ทออ่างทอง ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับคู่รองชูทรัพย์สอสละชีพหรือว่าต่ออิทธิพรนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อปอนด์ชูทรัพย์ตวงทรัพย์ฝาแฝดมวยสารคาม ก็ฝีมือ นะครับครบเครื่องนอกได้ในมีป้ายมีขวาง ลูกเจาะขาแรง ลูกลักเตะก้านคอ ศอกอันตราย ช่วงหลังๆของชูทรัพย์มีชนะเพชรจักจันชนะยอดศิลาแพ้เพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีส่วนน้ำเงินธงไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเดิมๆคือมหาหิน หนึ่งร้อยสิบแปดได้ปอนด์หนึ่งนะครับมวยจากยโสธรไฟเตอร์ครับ เตะต่อยแรง มีชนะน็อกยกสี่บัลลังก์เงินแพ้เพชรจักจันชอห้าพยัคฆ์นะครับ คู่นี้ผมชอบชูทรัพย์อะผมดูว่าตามทรงอะอาวุธเยอะกว่าดูรวดเร็วกว่าน่าจะเอาตัวรอดจากความหนักความแรงอาวุธแรงๆของ ธงไทย พี เค หรือว่ามหาหินได้คู่นี้ไปที่ชูทรัพย์สอสละชีพครับส่วนคู่เอกของรายการนะครับภาคที่สาม ไฟแตกหักเลยสองครั้งก่อนหน้านี้ก็เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับรูปร่างดีเข่าในแลกกันระเบิดเถิดเทิงเหมือนเดิมแน่มุมแดงพลายพยัคฆ์สอสมหมายเอนนี่มวยไทยสอตุมานินหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับคนนครศรีธรรมราชก็สูงยาวเข่า มีแพ้บุญชูและก็ชนะบุญชู ส่วนน้ำเงินบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับหรือว่าก้องชัยวัฒน์สอเดชพันธ์หรือว่าเกียรติชัยวัฒน์ร้อยยี่สิบหก มวยสุราษฎร์ซ้อมสอบุญมีฤทธิ์ ฟอร์มหลังๆก็เนี่ยครับเจอกับ พลายพยัคฆ์นี่แหละไม่ต้องฉีกคู่เลยสองครั้งยังค้างคาใจนะครับครั้งแรกชนะพลายพยัคฆ์มา ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ด หกแปดราชดำเนินวันนั้นสองต่อหนึ่งเสียงก็เบียดกันมาแล้วก็ครั้งสุดท้ายมาแพ้พลายพยัคฆ์สอสมหมายสิบเดือนเก้า หกแปดราชดำเนินวันนั้นก็แลกเข่ากันสนุกนะครับแต่ว่าโดนลูกดักแทงสวยๆของพลายพยัคฆ์เที่ยวนี้มาเจอกันไฟแตกหักก็คงจะคู่ขี้สูสีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ดีเข่าในดีเหมือนกันทั้งคู่แต่ผมเลือกไปที่พลายพยัคฆ์สอสมหมายนะผมดูว่าจังหวะดักแทงนี่แหละ เออมันจะดูดีกว่า นะครับ จังหวะดักแทงเนี่ยมันจะดูดีกว่าหน้าเสืออาจจะเป็นรองสอบุญมีฤทธิ์หน่อยแต่ว่าฉายภาพฉายเกมครั้งสุดท้าย เออดูว่าอย่างที่เรียนไป นะครับชอบจังหวะดักแทงสวยๆชอบจังหวะดักแทงสวยๆของพลายพยัคฆ์สอสมหมายครับ